เข้าเรื่องเลยครับ เช้านี้เราก็ มีความสดใสนะครับ มีความ ยิ้มสดชื่น สำหรับเช้านี้ นะครับ เมื่อคืนก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับ หวังแค่ว่า จะไปยันเสมอหรือว่า อาจจะแพ้กลับมา แต่ไม่เป็นอย่างนั้นครับ ตื่นเช้าขึ้นมามาดูผลมาดูไฮไลท์ รู้สึกว่าชนะเฉยเลย โอ้โหนะครับ อินเตอร์นะนาทีที่15ยิงชนคานอีก โอ้โห อะไรของมึงจะดวงขนาดนี้ นะ ธรรมดาที่ไหนล่ะ ทีมลิเวอร์พูลของเรา นี่นะ แล้วทีมเรา เจอเกนคล็อปหรือจานคล็อปก็ส่งใครลงก็ดีไปหมด นะ ไม่ต้องมีละดาราซุปเปอร์สตาร์นะ มีจานคล็อปคนเดียวก็อยู่แล้ว นะ ฝากไปบอกพี่ๆเขาด้วยเราอาจจะไม่โหดเหมือนแมนซิตี้ยิง 5-0 นะ แต่เราก็ พอผ่านไปได้นัดแรก ที่จูเซปเป้ นะครับที่อิตาลีทีมแกร่งแห่งอิตาลีเขา แล้วก็ยิงไปเบาๆครับ2ลูกนะ ไปเยอะเลย แค่นี้ความกดดันก็ไปอยู่กับพี่ๆเขาแล้ว สัปดาห์หน้าพี่ๆเขาก็จะไปเยือนแอตเลติโกมาดริด นี่ก็ หวังว่าพี่ๆเขาจะผ่านไม่ได้เนาะ จะได้ไปรอบ8ทีมด้วยกัน นี่ก็ วันนี้ก็จะเดินทำงานสะดวกหน่อย มีความสุข ชื่นหน้า ตอนแรกก็คิดๆอยู่กูจะ เดินลำบากหรือเปล่าไปทำงานวันนี้ ที่ได้อาจารย์ครอบก็ทำให้เรา เดินสะดวกนะฝาก รัก เสมอ